ต้องคิวแสนดีครับวันนี้กระต่ายโต้นะครับ กระต่ายตรงล่างแล้วครับ เอาไม้งัดงัดขึ้นครับ ไต่โต้ข้างหนึ่งนะครับ แต้นปั๊มก็ไต่แล้วครับแต้นปั๊ม ไต่เรียบร้อยแล้ว นี่ยกโต้ไต่ครับยกโต้ไต่ก่อน ยกโต้ไต่ก่อน ยกโต้ตัวยกโต้ไต่ข้างหนึ่งก่อนครับข้างนี้ไต่ที่หลังครับข้างนี้ไต่ที่หลัง ยกข้างนี้ไต่ก่อน เดี๋ยวดูทางนู้นครับ อะไรเต็มเลยครับอะไรเต็มเลยคุณเจ นี่แต้นปั๊มก็ไต่แล้วแต้นปั๊ม แต้นปั๊มทำเองครับแต้นปั๊มทำเอง ทำใหม่เลยครับ นี่แจ๋วเลยครับแต้นปั๊ม ไต่โต้แล้วครับ ไปดูครับเอาโต้ขึ้นยังไง เอาแม่แรงยกครับ สติ๊กเกอร์ก็ติดแล้วครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ติดแล้วต่อเรือนพัฒนา ย้อนแตกนิดหน่อยครับท่านผู้ชม ตรงล่างก็ตำไม้ทั้งหมดเลยครับนี่ ไต่ก้อนตัวเดินไต่ เตรียมเรียบร้อย อันนี้เตรียมไปไต่โต้แล้ว หนูล้ม ต้องเอาแม่แรงยกขึ้นครับไปไต่ได้ครับโต้ แม่แรงยกขึ้นมาระดับหนึ่งก็ ให้ดันมานี่ไต่ได้เลย เจ๋วเลยครับ
ใส่ทุก จับให้ได้ไหม
กำลังเอาแม่แม่แรงยกโต้ขึ้นครับ ดันโต้ขึ้นไป โอเค ไต่ได้แล้วไต่ได้ โต้นี้ไต่ได้ง่ายครับไต่คนเดียวก็ได้ครับโต้ ไต่ไม่ยาก
ใส่มัน
โต้เล็กครับโต้เล็ก
ไม่เล็กหรอกสู้ทำกันหมดแล้ว
เท่ากันไหมวะ
เออ
อ๋อเท่ากันหมด
เนี่ยมันอยู่ที่การกดใส่
อ๋อคนไต่ได้ก็เก่งเลย
อย่าบ้าเมื่อเจ้าเลยครับ เอาไว้นะครับ
ตนในนู่นให้ก้อนก้อนตัวเดิน ตกยกขึ้นอีกนิดนึง อีกนิดเดียวจะพ้นแล้วอีกนิดเดียวยกอีกนิดเดียวจะพ้นแล้ว วนในก้อนตัวเดินแล้ว นี่เติมเรียบร้อยครับ บางโคนครับบางโคน
ได้ยัง ชน
ตนโย
ชนชน ยกอีกหน่อยนึง เอาหมด หมดพอดีเลย อะไรคำมา อะไรคำก่อน ลงมือได้ จะไหนเนาะ ไม่เลย ถึง โอ้ โอ้เมื่อกี้ชนน็อต
ตัวน็อตบ่ ของไม่นี่ก่อนไป เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ลมแรงครับลมแรง
แรงลมแรงลม
ลมแรงเข้ากล้องก่อนไฟ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ใส่กิโลสเต็ปติดแล้ว ชนไหมชน อะไรมางัดไว้ก่อน จะให้ เอฟ ซี ช่วยงัดนี่ ดีไหมนอ
เอฟ ซี ตัวนัดตัวงัดดาวที่พี่ เกือบได้แล้วอีกทีเดียว
แรงหมดก่อนนะมั่งครับ
แม่แรงใหญ่อยู่ไหน
แรงใหญ่ก็เอาไปได้
อ๋อไปได้ลูกเกี่ยวหมดแล้ว
ไม่เกินความสามารถของคนหรอก
<laughs> ตายแล้ว นี่ไปดูตรงล่างครับ ตรงล่างเจ๋งมากเลยครับตรงล่างนี่ ไม้เอี่ยมเลยตรงล่าง การก็ใหม่ครับการการตัวเดินก็ใหม่ ไม้เอี่ยมนะครับท่านผู้ชม
หมุนเลย นั่นเห็นไหม
ได้แล้ว
เดียวทีเดียวเลย มันขึ้นเรื่อยๆตรงนี้
ใส่ได้เรียบร้อยครับ
มาขึ้น สูงขึ้น เป็นสเตอร์แล้วแต่มันยังไม่ผ่านหรอก บน สเตอร์ มันจะได้
พ้นเตอร์ครับ ยกยกพ้นเตอร์ก็ไต่ได้เลยครับ ต้องเอาโต้ยกขึ้นพ้นเตอร์ก่อนถึงจะไต่ได้
การตรงนี้สูงๆไปนู่นไปเรื่อย
มีลอกดึงก็ได้แล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้กินก็ได้พี่เอ้ย ละ ขึ้นสูงได้แล้วมันก็โอเคเลย
คุณพ่อไต่คนเดียวเลยโธ่ <laughs> ไม่มีใครช่วย ตากล้องช่วยนิดเดียว เริ่มขึ้นไปนิดเดียวแล้วครับ เริ่มขึ้นไปแล้วนิดหนึ่ง
นี่ไป น้องจัดให้
ขึ้นไปแล้วครับเออได้แล้ว
นั่นไหม
ตัวมันได้แล้วครับ
ความสามารถของ ช่างดอก นี่ไปเรื่อยๆก็ได้แล้ว อิงเอ้ยน้องเป็นไรลูก
นี่ครับ มอเตอร์ก็ไต่แล้วครับมอเตอร์ตัวเดินไต่แล้ว น้ำมันไต่ได้บ่ น้ำมันการนี้ไต่ได้บ่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว แต่เรียบร้อยแล้วครับน้ำมัน
พร้อมเกี่ยว
น้ำมันตัวเดิน งัดต่อครับ งัดขึ้นต่อ
โอ้มาเรียนขับไว้นี่หว่า ไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณคิว คุณลงแล้ว เดี๋ยวก็ทางนี้เฉย เองเอ้ยเป็นไรลูก เรียงมาทางนี้ อ๋อต้องขึ้นอีก เป็นไง เดี๋ยวต้องถอยแล้ว ถอยนะ
งัดอีกรอบครับ ติดโรลเลอร์แล้ว
โอเคไหม แปดสี่แปด
อ่ะใครดู อี พี หน้าครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากตามประกายตามประดิ่งให้คิวแสนดีด้วยครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวลงให้ดูครับ